มื้อนี้เป็นบุญข้าวสากวันศีลใหญ่อยู่บ้านบ่ได้เราต้องไปเที่ยววัด ต้นอ้อสิพาไปเที่ยววัดมื้อนี้ เออ เราก็แล่นออกมาทางชุมแพแว่เข้าใส่สีชมพู ขี่รถตรงไปเรื่อยๆหน่อยบ่นานฝนตกจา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 ก <laughs> โอ้ย ชีวิตข้อยพ้อตั้งแต่ฝนอะ จะแม่นมันดีมันซุ่มมันเย็น และวัดที่เราจะไปวันนี้นะจ๊ะ นั่นก็คือ วัดอิหยังน้อบัดนี้หลงชื่อวัดแล้วบัดนี้เอ้า นี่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 วัดนี่ล่ะ วัดนี่ล่ะ <laughs> วัดถ้ำแสงธรรม วัดถ้ำแสงธรรมทุกคนจ้า มื้อนี้พามาทำบุญเด้อจ้า เอามาฮอดแล้วก็ไปอย่างเร็วเลยเพราะว่าฝนมันตกป๊าดสี่ร้อยแปดสิบกว่าขั้นว่าเตี้ย ข้อยสิขึ้นได้ซำบ่บัดนี้ เอ้า ขึ้นได้บ่ได้ก็ลองขึ้นไปเบิ่ง ว้ายเซาหาบหาบลิ้นห้อย ไปว่าแล้วตั่ว <laughs> ค่อยๆย่างขึ้นไปเด้อ ลิ้นห้อย โอ้ย เอ้า ป๊าด ซะมางามแท้น้อบัดนี้ เอ้า ขึ้นไปต่อเราตั้งใจเด้อบัดนี้ มาทำบุญ สูงตั้งว่าสี่ร้อยแปดสิบขั้นแหม
เจริญพรญาติโยมที่ร่วมกันทำบุญกันมา ขอให้มีอายุ วัณโณ สุขัง พลัง ร่ำรวย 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 ตลอดกาลนานเทอญ
เอาบัดนี้ขึ้นไปต่ออย่าย่อท้อเด้อเฮาเด้อบัดนี้ ป๊าด มาพ้อพระพุทธรูปองค์งามงาม เอากราบซะก่อนบัดนี้ กราบแล้วก็ขึ้นไปต่อซั้นเด้อทางไปเจดีย์ ป๊าด บ่ทันฮอดเด้อนี่จ้า ขึ้นไปอีกเฮา โอ้ย จุดชมวิวสกายวอล์ก คือมางามแท้น้อ ออนซอนเด้บัดนี้ ป๊าดติโธ่ซะมาสวยแท้พี่น้อง บัดแล้วเราก็สิขึ้นไปหม้องหั้นบ่ทันฮอด ไปจ้าไป ไปจ้าไป ทุกคนจ้า วัดถ้ำแสงธรรมนี่ตั้งอยู่บนภูเขาหินปูนที่มีอายุสองร้อยห้าสิบล้านปีพู้นเดะจ้า เอ้ย บ่ธรรมดาเด้อ ผู้ใดขึ้นมาฮอดจั่งแม่นสิมีบุญหลาย ผู้ใดบ่ทันได้มาก็เบิ่งในคลิปไปซั้นล่ะ ซะก่อนเนาะ ต้นอ้อก็ถ่ายทำให้เบิ่ง
ฟังแต่เสียงเซา
โอ้ย บ่ได้เมื่อยดอกเด้อ <laughs> เซาซื่อซื่อ
ไปกันต่อ มาโอ้ยถึงแล้วสกายวอล์กตอนนี้อยู่เรื่องเป็นจุดสูงสุดของวัดถ้ำแสงธรรม
ฮอดแล้วบัดนี้ต้นอ้อสิพามาทำบุญเนาะจ้า เชิญอธิษฐานจิตต่อเงินต่อทอง สาธุ
รอยพระบาทมองมองลงไปดูตรงที่ว่ามีการเหยียบตรงนี้แหละจะเป็นส้นเท้า แล้วฝั่งซ้ายมือคือนิ้วโป้ง นิ้วใหญ่ๆนี่คือพระบาทมากกว่า
หลวงพ่อบอกว่านี่จะเป็นรอยพระบาท อันที่หลุบลงไปคักคักนั่นเป็น เป็นนิ้วโป้ง เป็นคือนิ้วโป้ง เนาะจ้า สาธุบุญนำกันเด้อ เอาบัดนี้ต้นอ้อก็จะพาญาติธรรมทุกท่านทำบุญต่อเงินต่อทองสาธุบุญนำกันจ้า หลวงพ่อก็ผูกแขนให้ สาธุบุญนำกันเด้อจ้า อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน เอาบัดนี้ชมความสวยงามตามธรรมชาติ วัดนี้ตั้งอยู่อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวก็เชิญมาได้เด้อจ้า ช่วงนี้ต้นอ้อก็จะตั้งกล้อง เพื่อเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามสักครู่ค่ะ ถ่ายภาพนิ่งไปนำเอากดกดอยากได้มุมใดถ่ายเอา เอาเอียงเอียงหันนางแบบ <laughs> เอาหาหม้องลงบัดนี้
น่าจะเป็นระฆังที่ อ่า พระคุณเจ้าเพิ่นตีเนาะ เราบ่สมควรขึ้นไปตีนะคะ น่าจะเป็นหอระฆังวัดนะคะ อุ๊ย สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะ
เอาบัดนี้หาหม้องอวยสวยลงซั้นตั่วบัดนี้ มันสิค่ำสิมืดซะก่อน อ๊าด มาพ้อน้ำตกจำลองงามงามจ้า เอาย่างลงก็สิสี่ร้อยแปดสิบขั้นคือเก่าหั้นล่ะ <laughs> ขึ้นกับลงก็สิบ่ส่ำกันติ ลงมาถึงแล้ว สวยงามมากค่ะ นี่ก่อนเมือข้อยก็ต้องมาวันนี้รวยซะก่อน <laughs>